ไม่ได้ตั้งตัวเลย นั่งกินกาแฟอยู่ ดู ดู น่าจะหิวน่าดูเลย น้องน่าจะหิวน่าดูเลย เอะอะเสียงดังแต่เช้าเลย หนูหิวใช่ไหม มังคุดอะหมดแล้ว ไม่รู้ใครกิน ไม่รู้ใครกิน กินม่วงก่อนนะ ถึงว่าเราก็พลิกมะม่วงแล้ว เอ๊ะ ก็ใครมาพลิกมะม่วงเรา ก้มก้มก้มกินส้มอยู่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง พี่เอาเม็ดให้ ร้ายจริงเหรอ มาทีเผลอเนี่ย ดู ไม่อยู่บ้าน ไม่ว่าง <laughs> อดอยากกันเป็นทิวแถว <laughs> อดอยากกันเป็นทิวแถวเลย <laughs> ที่ทำงานก็จะเป็นอย่างนี้แหละ น้อง นะ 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 อ้าว อันหนูจะหนีไปไหนอะ อ๋อ หนูจะไปกินลูกนู้น โอ้ย เนาะ เป็นตาได้เลือกดีเนาะ แขวนไว้สองที่เนี่ย เออ กินลำบากหรือเปล่า กินลำบากไหมจ๊ะ ไม่ลำบาก ไม่ลำบากก็กินไป พี่ไม่กวนแล้ว อุ้มดีๆนะ อย่าให้มันตก ลูกเนี้ยมันเหลือแต่อันนี้แล้ว อ่ะ ใครมาอีก ใครมาอีก น้องแต่เนี่ย แต่จ๋า แต่เอ๋ แต่เอ๋ แต่ แต่เอ๋ แต่ แต่ แต่เอ๋ อร่อยไหม ไม่กวน ไม่กวน เดี๋ยว แต่น้องแต่ชอบตกใจ โน่น อันตัวโน้น ไอตัวที่ขโมยยอดฟักแฟงก็ไม่เห็นเลยนะ มันจะออกแดงๆหน่อย อันนั้นน่ะตัวแสบ เออ นินทาหน่อยเดียวเอง อันนี้น้องใหม่ ตัวเขาจะป้อมๆสั้นๆ หางเขาจะงอๆปลายนิดนึง ไงคะ ไม่ได้เจอกันเลย ไม่มีใครมานั่งเฝ้า ไอ้นู่น ลูกนก ไอ้นักข่าวก็นี่ ไม่ไปไหน อยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้แหละ เออ อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ เออ นี่เสียง วีดวายมาก ก็กินไปสิ มาฟังทำไมพี่บ่นอะฮะ ไม่ได้ว่าหนูเลย ไม่ได้ว่าเลย ไม่ได้ว่าอะไรเลย หนูก็กินได้ กินไปเลย อะไร มังคุดเหรอ มันหมดแล้ว มังคุดอะไม่ได้ซื้อมา ซื้อมาแค่โลเดียวเอง ซื้อมาเยอะแล้วทีเนี้ยมันทีมันเป็นผสมอะ อันนี้พอซื้อโลเดียวอะ เขาก็จะเลือกให้หน่อยหนึ่ง จ้า จ้า ร้ายจริงๆอะ พอตั้งกล้องเขาก็มองเรา มองว่าเราจะทำอะไรเขาหรือเปล่า <laughs> ขยับขากล้อง อ่ะ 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 แหม หน้าสอยจริงๆเลย หน้าสอยจริงๆเลย ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะ กำลังกินกาแฟเพลินๆเลย มาล่ะ ใส่หิวจัด ถ้าไม่แขวนไว้นะ อุ้มได้ก็อุ้มไปแล้วล่ะ <laughs> เขาก็น่ารักเนาะ อันนั้นนี่ๆ ดู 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 ดูน้ำ ดูนางน้ำตาล อ่ะ น่ะ น่ะ เขย่าปากใส่แม่เขา เขย่า ทั้งๆที่ก็อยู่ นั่นน่ะ น่ะ น่ะ ดู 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 อ่ะ ป้อนไหม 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 จะป้อนก็ป้อนนะ เอ้า ไม่ป้อน เขากินกันหมด อ้าว ตัวเล็กไปแล้ว ไปแล้ว ไต่สายไฟไปแล้ว นะ เหลือแม่ลูกนี่แหละ อ่ะ หน้าขาวเลย เอ้า โอ้ย เขาไม่ป้อนนะ สงสาร เขาไม่ป้อน เขาไม่ป้อน สมน้ำหน้า อันนี้ลูกน้ำตาล เอ้ย ลูกหน้าขาว เออ ลูกหน้าขาว อ้าว แหม วิจ๋านี่ก็ กลัวไม่ได้เข้าร่วมเฟรมนะ ฮะ วิจ๋า มาแล้วเหรอคะ เออ มาเหมามานั่งเฝ้าหนูเหรอคะ เออ ดูแม่ลูกเขากินกันก่อน <laughs> กลัว อ่ะ ดูดิ ตัวเองก็จิกกินได้อะ ไม่จิกอะ เป็นไงล่ะ เออ น่าเห็นไหม เห็นไหม มันก็กินเองได้น่ะ มันก็กินเองได้ จอกก็แสบนะ เห็นเขากินอะไรมันก็จะกินด้วยนะจอกเนี่ย เหมาหมดเลย กล้วยในตะก้งตะกร้า เหมาหมดเลย เหมาหมดเลย กล้วยในตะกร้าเมื่อก่อนก็ให้พวกหน้าขาวเนี่ยกิน หลังๆมานี่ เหมาหมดเลย เห็นไหม เขาก็กินเองได้อะ แม่เขาไม่ป้อนหรอก <laughs> วันนี้กินส้มไม่ถนัดแน่เลยน้องอะ น้องอ้วนอะ เพราะว่าน้องอ้วนอะเขาชอบมากินส้ม มากินกิ่งทางนี้มากกว่า วันนี้เราอยู่ไม่ค่อยคุ้นมั้ง คนมันเยอะวันเนี้ย คนเยอะมาก เอากินไป ลูกหน้าขาว บางทีก็ลูกน้ำตาล มา เอากินไปสิ มะละกออุตส่าห์แขวนไว้ให้น่ะ ฮะ เออ มะละกอก็หมดละ มังคุดก็หมด มังคุดวันนี้เหลือ3ลูกแขวนไปแล้ว นั่นน่ะ หมดเลย นะ ร่วมเฟรม ร่วมเฟรม เอ้ย จอก นั่นน่ะ น่ะ น่ะ มันเก่งนะ มันเกาะกินทั้งหมด มัน แต่ข้าวของเขามันไม่กิน มันไม่เข้าไปกินในกรง จอกอะนะ เออ กินแต่กล้วย กินมะละกอ กินมะม่วง เมื่อวาน ไม่ได้แขวนมะละกอ มีแต่มะม่วง เออ แหม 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 ไม่ดูก็ได้ ไม่ดูก็ได้ จ้องมากๆก็ไม่ได้ อายม้วนหนีกันไปหมด <laughs> แต่เขาชอบกินไอ้ตะกร้าเขียวๆอะ ตรงนี้มากกว่า กล้วยจะหมด ตรงนี้จะหมดก่อน ใต้ร่มเขาไม่ค่อยกิน มันเหมือนแบบ เขาจะชอบกินที่โล่งๆอะ กลัวเหมือนจะโดนดักมั้ง เอากินไปสิคะ ฮะ โอ้ย ลูกนาขาวกินไปสิคะ นานๆมานั่งเฝ้า บางทีก็น่ารัก มานั่งเฝ้าแทนมะเหม่า ตอนเช้า เป็นตัวสีขาวที่มันเดินมาอ่างน้ำแล้วที่เราเปิดประตูแล้วมันดังแก๊กแล้วมันก็หูตั้งตึ้งอะตอนเช้า <laughs> รดน้ำต้นไม้ มันเกาะอยู่บนรั้วมันไม่กล้าลงไปทางนู้นเพราะทางนู้นมันเป็นป่า มันไม่กล้าลง มันก็หันลีหันขวาง <laughs> จะตกเอามือเกี่ยวลูกกรงไว้ ไอ้ฮือ ไปเลย เห็นไหมไล่น้องเขาไปเลย ไอ้ฮือเนี่ยแสบ ไปละ งานใหญ่วันนี้ <laughs> งานใหญ่ หรือว่าเราจะจัดโต๊ะจีน ให้ไอ้พวกเด็กๆดีนะ เอ้า แป๊บเดียวเองมาใหม่เลย